ไหน
โทรมาอีกแล้ว
อุ๋งอิ๋งเลี้ยงพ่อหน่อย
เอาค่ะ
อุ๊
กาแฟแบล็คคอฟฟี่ไม่หวานสองค่ะ
โทรมาแล้วครับพี่น้องครับ
เอากับชาเขียว
ชาเขียวเย็นหวานยี่ห้า
ชาเขียวเย็น
<laughs> ชาเขียวด้วย
หวานยี่ห้า
หวานยี่สิบห้าโอ้ยเบิ่งเห็นอ่ะ
อืม
เบิ่ง
แก้วละจักบาทอุ๋งอิ๋งแก้วละจักบาท
แก้วจักบาท
ฮะ
สามสิบ
สาม
โอ้
สามสามสิบอีกแล้ว
สามร้อย
สามร้อยสามสิบอีก
จะออกได้ไง
เมื่อวานนี่ก็สามสิบ
อืม
สามสิบเบิดมือเอาอีกแล้ว
อยู่ไหนล่ะอยู่นานาหรืออยู่ไหน
กูถือสามสิบแล้วบอกออกคนอื่นเลย
อเมซอน
นี่นะห้องบ่ซื้อได้มั้ย
เมซอนเหรอ
พี่หมอนของพ่อการชาเขียวเย็น
หวานบ่จ้า
เอาหวานเหมือนหน้าเธอเลยอ่ะ
โบจีบผู้สาวไหม
ชาเขียวเย็นหวานยี่ห้า
เบคไม่หวานสองเขียวเย็นยี่ห้าหนึ่ง
อันชาเขียว
โอ้
ยี่ห้าหนึ่งค่ะ
อ๋ออันเดียวกันบ่เดี๋ยวพิมพ์ไปก่อนโอ้ย
พิมพ์เอาพิมพ์เอาพิมพ์เอา
เขาเลยสิงง
เออ
พิมพ์เอา
จ้าแม่
โทรมาแล้วจ้ะพี่น้อง
อยู่อยู่อยู่ไสเหรอ
ชาเขียวหวานไม่เย็น
โอ้ มันก็ไปกินอยู่สวมซะ
เย็นไม่หวานเนาะ
เนี่ย
ใจงามนี่
ที่เขาเอิ่นเขาแล้ว
สวัสดีค่ะ
เห็นบ้านเนี่ยเฮ็ด
เอาก็มาสามคน
ทำเองกินเอง นักเรียนพอ เดี๋ยวแกงอ้อมผู้ใดอ้อมคือเสียบแท้แม่บุตรผู้ใดอ้อม
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่าใด
หนึ่งแก้ว
แม่บุตรผู้ใดอ้อม
หวานยี่สิบห้าเท่าใดหนึ่งไอ้
แก้ว
ผู้ใดอ้อม
การใช้หวานเท่าใด
ห้าสิบ
โอ้เสียบอีหลี อร่อยมาก
มื้ออื่นนี่หนึ่งปลาได้กินน้ำกันบ่
อันที่หมักไว้น่ะเราเอาให้เบิ่งอยู่
แมน คอยซื้อปลาคอมาไว้
นั่น
พอแหลมหามาได้ปลาคอบ้านบ้านเฮานี่เด้
อืม
คอยซื้อมาสองร้อยแล้วให้สี่ตัวมีตัวบักใหญ่
อืม ก็คือเราหาเองทุกมือเล่นบนปลาเนี่ย
แมน
แล้วมาได้รอบสามสิบปีดิ
เฮาก็สะสมเราก็สะสมเพื่อสิไปใส่บั้งไฟเทื่อเดียว แล้ว
จูดขึ้นบ้างเดียวรถจิบ่เนี่ย มาไหมผมแบบ
จุดบางเดียวเพื่อเดี๋ยวแบบ เอ็นพอกินกันไม่แห้งใจ
เห็นพ่อนุ่นกินข้าวได้ก็ดีใจเนาะ คือสิยังมีชีวิตอยู่ต่อไปล่ะ
อ่ามาไหว
พ่อบาปบ่
เจ้าไปไหน
โอ้ย
เล่ใส่เสื้อนี่คือคือว่ะ คือหลวงพ่ออยู่วัด
อืมกินหอดจะพระจะเจ้าไปเนาะ
อีหลีเดะ
โอ้
โอ้ยหายใจออกหายใจเข้าเนาะกับพาเลี้ยงพาเลี้ยงพา
อันนี้ก็ตีเข้าวัดเบิด
อ้าว
เลี้ยง
อืม
การเข้าวัดนี่เราสงบสติอารมณ์ได้
อื
อืม
ม
มันทำให้ใจเรามีชุ่มเย็น
อืม
การที่เราสิเฮ็ดหยังมันก็มีสติ
เออ
อืม
พุทโธพุทโธ
เออ
ไปเฮ็ดสังฆทานบ่
ไปหาเณร
พฤหัสโทษบ่พอ พฤหัสโทษบ่โทษแต่ปุ
พุทโธ จันโท
ลูกเจ้า
พุทโธพฤหัสโธ
อืม
ศุกร์โธ
เสาเจอกัน
เสาร์ไปหาเลย <laughs> เออได้แน่นอนเลยตลกเลยแน่นอน
เออ
พุทโธ
ตลกเออ
พฤหัสโธศุกร์โธวันเสาร์นัดเจอที่รีสอร์ทเลย
อืม เบอร์กับพี่เนน
เจอกันนะตากะเต่ง
เออกันดี
โอ้ยอยากกินสมพักกันเนาะ คือยาก
ขั้นไหม
พักกัน มื้อแรกมีตลาดบันแพงบ่นอ
บ่เจ็บตีนช่วงนี้เล็บครบ
โอ้ย
เล็บตีนเล็บครบ
มื้อแรกวันหยังวันเสาร์โอ้ยวันศุกร์ โอ้ยว่าซั่นสมพักแซ่บแซ่บดีแซ่บตัวเนาะ
เอาได้จักรูปเลยเดี๋ยวนี้
แต่ว่ารอบนี้บ่ได้กินดอกเล็บตีนข่อยโคบ
บ่
โอ้แซ่บ
ยี่สิบเก้ามีนานะครับ เริ่มเดี๋ยวเสร็จงานพ่อเอก
โอ้บ้านนาโพบ่บ้านอิงเท่าไหร่ก็สามสิบตุลาแล้วเนาะ
เสร็จ สามสามสิบตุลาของขอยี่สิบเก้ามีนา
อืม
เดี๋ยวจะเริ่มขายบัตรแล้วนะครับ
เอาของเขาปีเลย
เอา
ของเจ้าพฤศจิกาเหมือนติ
ปีต่อไป
โอ้ปีต่อไปบ่
หกเก้าหกเจ็ดศูนย์
เอา
ของเจ้าเจ็ดหกเก้าตุลา
หกเก้า
ปีนี้หกแปดค่ะคุณพ่อ
ตุลาพฤศจิกานี่ล่ะ
พฤศจิกาปีนี้ด้วยเนี่ย
เออ
บอปีนี้หกแปด
บ่ปีหน้าแหม
คือกูฤดูกาลหนาว
เอาปีนี้หกแปดได้ไง
เอา
ปีนี้หกแปดเด้
หกแปดเบิดปี
เอากะปีนี้หกแปดพอเอ้ย
โอ้หกแปดแล้วเนาะอุปเด
โอ้
หกแปด
เพราะปีฤดูกาลนึกว่าจะปีใหม่
ปาก บักผากมึงเอ้ย
เปิดฤดูกาลหนาวเขาอ่ะ
มึงหามึงมัน
อื
โอ้ย
ม
หาเงินพอดีล่ะ
ข้อย
เจ้าเป็นเจ้าภาพไปปีเด้อ
ฮะแต่ข้อยก็จักสิรอดบ่รอดยี่สิบเก้ามีนานี่
อืม จอดเพื่อเฮ็
รอด
เศรษฐกิจโลก
ดบุญน้ำ
เป็นยังกินบ่รอดเนาะ
เดี๋ยวจะขายบัตรให้ดอก
บ่ขายให้เฮ็ดแต่บุญอย่างเดียว
บ่ขายเอาหาแต่เงินเขาวัดอย่างเดียว
เออเออเฮ็ดบุญได้เฮ็ดบุญได้
ได้เท่าไหร่ก็คือให้วัดหมดเลยบ่บ่
โอ้
หมายถึงว่าจ้างให้วัด
อยู่บ้านข่อยน่ะบ่
แม่น
เพิ่นบ่ให้เพิ่นบ่ให้
บ่บ่มี
เฮ็ดวิก
ขายบัตร
เพิ่นบ่มีขายบัตร
อ๋อ เบิ่งฟรี
เป็นน้ำเปิง
มัน
โอ้พ่อนนท์จ้างให้เบิ่งฟรีแต่ให้ทำบุญร่วมกัน
แม่นจ้ะ
อืม
ทำบุญให้วัด
แม่น ฮอดมื้อค่อยว่ากันให้มันแล้วบ้านหนองคูแล้วบ้านนาโพ
นับพอไต่ก่อนอือ
ก่อนเออ
โอ้สามคิวต่อไปเลยค่ะพี่น้อง
จังว่ากัน เดี๋ยวทำบุญเฮ็ดบุญได้บุญพี่น้อง
เฮ็ดบุญนำกัน ครับ
เห็นบ่พี่น้องเฮ็ดบุญนี่ถูกเลขดู๋ดู๋
แม่น
อีน้อยน้อยก็ให้ดี
อื
อืม
ดี
มมืดลาย
เออบ่ถือแต่หลาขนาด
เอ้าอีหลีเดะ
อืม
ซื้อถือยังบ่ถือเนาะ
อีหน่อยดิค่ะ
อืม
ให้ดีคักแล้วแต่แล้วแต่พี่น้องเด้คัน
เออ
อืม
พี่น้องมี
เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าอีหน่อยหนึงอ่ะ
มีใจแบบว่า ผู้ลางคน
ซื้อเลขตัวยังบ่กลับ
ถ้าเอาแต่เลขบ่เฮ็ดบุญจักเทื่อนี่
เออ
ก็บ่ถูกเดะ
กลับแต่บ่
อืม
ซื้อเจ็ดหนึ่งตัวเดียวหมุน
ซื้อหน้าซื้อหลังเด้
นี่ อีทางหลังนั่น
อืม
บ่เฮ็ดบุญจักเทื่อนี่
ลากก็เลี้ยงไอติมพ่ออยู่ด้วยหมู่บ้าน
อืม
แปดบาทมันก็มาทวงว่ามันเฮ็ดบุญ
อืม
มันก็เลยซื้อแต่หนึ่งเจ็ด
อืม
ออกเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
มันซื้อเจ็ดหนึ่งมันออกหนึ่งเจ็ด
เออออกหนึ่งเจ็ด
ซื้อตัวเดียววะ
คันประเทศไทยนี่เขาก็อีถูกเบิดแหล้วเนาะ
อืม
แม่น
คันรู้ว่าชื่อหนึ่งเจ็ดแล้ว
มันแล้วแต่บุญวาสนาไผมัน
ของก็เคยเห็นนี่ล่ะซื้อเลข
อืม
คือยังงวดนั้นที่ว่าก่อนถึงรถส้วมแม่นว่าอุ้งอิงว่าอันวันเกิดหลาสิบสามแม่นบ่
ถือแต่บ่ถือ
อืม
เลขก็ซื้อสามอีพอวันบ่ออกเลขสิบสามมันสิออกสามสิบเอ็ด
อืม เออ
มันออกสิบสาม
เออ
อืม
บัดนี้งวดว่าอันสามสิบเอ็ด
เรารู้อยู่ตัวนั่งอยู่หั้นเลย
เออ
ลอตเตอรี่มามื้อนั้น
ซื้อหยังสี่หนึ่ง
บ่
โอ้อันมื้ออันเออสิบ
ที่ว่าสิบสามหั้น
อ๋อคือบอกนางมวนแต่
สาม
อือ
เราบอกหลาซื้อเพราะว่ามื้อนั้นแล้วว่าเลขสิบสามมันบ่ออกจักเทื่อ
เออ
มีอุ๋งอิงนี่ล่ะมานี่เลขสิบสามมันกล้าออกนี่
อืม
มันออกสามสิบเอ็ดคือกัน
มันกล่าวออก เออมันออกสามสิบ
เออสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดบ่ได้ออกสิบสาม
เอ็ด มันบอกสิบสามเด้
เออเออ
มันมีแต่ออกสามสิบเอ็ด
อืม
สิบสามบ่ออกดอกเจ็ดเที่ย
บ่แล้วก็ซื้อเลขเสียนั่นแหล้วใส่เสียเนาะพาไปเตะบอลเนาะ
ปีฮื้อ ปีเจ็ดศูนย์ข้อยจ้างอันนั้นแล้วเดะ
มืดหลาย
ก็หยัง
ศิลปินผู้ไทย
บ่
เออ
ปีเจ็ด
ยี่สิบ
งานยัง
ศูนย์
มีนาเจ็ดศูนย์
เจ้าเตรียมงานแต่
นาโพ
งานนี่แหละงานวัดคือกันนี่ล่ะ
วัดประจำปี
งานประจำปีเฮ็ดสิเฮ็ดกำแพงล้อมโบสถ์กำแพงแก้วล้อมโบสถ์ให้มันแล้วแหม
อืม
เราบ่เห็นแล้ว
แล้วบ่ทันอยากตอบเจ้าก็สิอยากให้เจ้ากินข้าวแซ่บ
เราบ่เห็นแล้ว
อิหยัง
แล้วบ่ได้ยิน
อิหยัง
เว้าใหม่แม่เว้าใหม่
สวัสดีครับน้องปี
โอ้ยแก้ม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 สกาวเดือน
ว่างใดมีเรื่องให้บ่เรื่องคลิปเนี่ยว่าหยังก่อนมาหั่นน่ะ
โอ้ย
หน้าตาคือแม่ปีแต่บางหนึ่งก็เห็นเป็นแม่ปีอยู่
เหนื่อยมาแล้วคือมักอยู่แต่น้ำวัดน้ำว่าแต่เขาวัดอีกแล้ว
อ้าวเราก็คนบุญเนาะ
แม่แล้วจอยก็
อืม
เราบ่ได้ใจ
เฮ้ยสิเห็นเลย
บาปคือโตเนาะ
ถามว่า
เฮ้ย
เนี่ย
จ้างเฮ็ดหยังก็เลยถามว่า
สิเห็นหน้าเป็นพระเอกสิ
จ้างทำบุญเข้าวัด
จ้างแต่ แต่งงานบ่ว่าจั่งซี้
ต้องหุ่นกับว่าไหนละไอเอ้ย
เนาะ แต่งไปหาสแต็กหยังงาน
สั่นเลย ตอนนี้มาแล้วเตรียมซ้อมรำนะครับ
เฒ่าพอตายอะ เนาะ
เตรียมแล้วค่ะเรียกแล้วเพราะว่า
พี่แก้มสกาวใจพี่แก้ม
แล้วก็
สกาวเดือน
สกาวใจสกาวเดือน
ได้เนาะ ครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะ
หือ
จะอยู่สามสอง
ฉากสอง
อย่าว่าเบาเลี้ยงวัดก็เบาเลี้ยงแต่งงานหล่ะเบาเลี้ยงแต่งงานจะถือ
เดี๋ยวจักฉากปีหนึ่ง
เอาเจ็ดเอาสองสาม
กว่า
โอ้
แล้วยังว่าน่ะซุ่มมีคู่นี่มันยากเกินแล้ว
ยมันจะเลื่อนอาหารกับคุณ เดี๋ยวนู้น
กินข้าวก็ยาก
กินข้าวก็ยาก
เป็นหยัง
หาก็กิน
พากันแม่หิวพอตาย
อืม
บ่ให้กินอีนี่เครียด
อืม
ยาก
ชีวิตชีวิตกูอะ
อืม
ออกสองจักฉาก
เอามันก็มีความสุข
แม่เป็นเบาหวาน
สองฉาก
ของมัน
ก็คือสิตาย
มาที่ปีนี่สองฉาก
อืม
ออกหน่อยเถอะ
กินก้อนกระเทียม
กินก่อนก็เครียด
สองเก้าฉาก
อย่าไปเว้า
อืม
สองฉากเก้า
กินทีหลังก็เครียด
ออกฉากหนึ่งเราไปนอนล่อเตยล่า
แค่เป็นอย่างเนาะเฮาบัดทางเฮาอั่นตอนเฮาเป็นเด็กน้อยเฮาก็อยู่ผู้เดียวเฮาก็ได้
คือบอกคือบอกจะสี่
แม่น
เด้อแม่เนาะ
ฉากนะที่ได้เทียบ
อืม
เข้มแข็ง
หลายเลย
อยากอยากไปอยู่แต่ว่า
แต่ว่าพูดแต่ว่ามีอันนู่นนั่นนี่ตะอ้อแต่แอะเฮา
คนมันหลายปวดบ่ค่อยออกนำ
เออ
เป็นซ้ำอ่อยเนาะแม่
อืม
เฮาเป็นออโซเอแซ
มันส่ำอ๋อดอก ล่อใช้เขาแหม อุ๊ย อีนั่น
เป็นไงครับไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
ปวดหัว
ม่วนอยู่
มวน
อุ้ยหัวค่ะ
ม่วนอยู่
วิ่งแบบว่ามาว่าได้ลาหัวว่าซั่น
ม่วนแบบฟ้าว
อีเล่ก็ผู้ดีอยู่ได้เป็นหยังคือมาพี่ปอมแปมพะนะเอาแล้วพี่ปอมแปมบ่ผู้ดีหม้องใด
ๆอืม
เคยไปเที่ยวหนึ่งอยู่ญี่ปุ่นเคยไปเที่ยวเดียวในชีวิตตั้งแต่
เออ
มันเข้ายากบ่เจบี
ปีหก
เขาตรวจสอบหยังยากบ่
หกหนึ่งหกสอง
บ่ยากจ้ะ
เพิ่นเลยปั๊มปึ้งเข้าไปเลยบ่
แม่นจ้ะของบีที่ยากแน่เพราะว่าบีมีเด็กน้อย
เห็นไปเห็นโพ่นใหญ่น้ำเขาเทียหนึ่ง
อืม
ไม่รู้
ถ้ามีเด็กน่ะเขาจะเอาเด็กน้อยไปขาย
อืม อืม
แต่ไอ้คิวกับไอ้ที่น่ะมันผ่านรอบแรกไปแล้วแม่นบ่ตอนตอนไปฮ่องกง
เอามาแล้ว
ยังค่ะยัง
อันนี้ไม่ยังไง
ฝากพี่น้องนะครับ จะเปิดฤดูกาลแล้วนะครับ
รถมอเตอร์ไซค์
ขนมตาลมาเนี่ย
วันที่ สิบเก้าวันที่ยี่สิบนี้
ตอนนี้ ตอนนี้คนจองโต๊ะรัวๆเลย
น้ำตาลเป็นจะแซ่บเลย
ครับมา
ก็
เอามา
เรื่อยๆเริ่มต้นที่สี่พันบาท
เอฟซีไผเอฟซีปอมแปมบอก
ใช่
ครับ
บ่ค่ะ เอฟ ซี ไป
หรือพี่น้องมาบ่ได้กับเมาเมาสองมือ
พี่แกมได้โตไป
ขนมตาลนึ่งใหม่ๆได้ไหน
สองร้อยสามสิบสี่
สองร้อย
เป็นตาแซ่บ
เอาไปได้บอก
สามสิบสี่บาทบัญชีเดิมเงินไขเดิมทักไปที่
แล้วสอบแล้วมันเนาะแล้วสอบแล้วมันบ่
ตอนแล้ว
สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจนะ
เจอกันคลิปหน้าครับ
ไปกดไลค์มาสามเทียแล้วล่ะ
ครับ